กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับพาคุณผู้ชมเดินทางมากันที่อำเภอลองจังหวัดแพร่นั่นเองครับและตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่วันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราเคยเดินทางมาที่นี่แล้วนะครับ ครั้งนั้นก็ประมาณ 120 วันพอดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
คือที่นี่นั้นใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียว
ค่ะ
นะครับทำการเกษตรแบบอินทรีย์เลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับที่ผ่านมา 120 วัน
ก็ผลผลิตดีขึ้นนะ จากที่เราสังเกตดูรวงข้าว
ครับ
ใหญ่ แล้วก็ไม่รีบ ต้นแข็งแรงดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อย่างการให้ปุ๋ยให้ช่วงไหนบ้างครับ
เราเริ่มให้ตอนเตรียมดินก่อน
ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นก็อีก 30 วัน
อือฮึ
หลังจากปักดำแล้ว 30 วันก็อีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
แล้วอีกรอบที่ 3 ก็ใกล้เข้าจะตั้งท้องค่ะ
อืม
อีก 1 รอบค่ะ
ครับผม
เป็น 3 รอบค่ะ
ครับแต่ละช่วงเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีนะคะ
อืม
ดินจากที่เราเตรียมดินดินก็ดีขึ้นร่วนซุยดีค่ะ
ครับ อือฮึ อืม
ดีขึ้นเยอะ
อืม
แล้วจากรอบที่เราใส่ไป ข้าวก็แตกกอเร็วขึ้นดีขึ้นค่ะแข็งแรงดีค่ะ
ครับ ครับ
แปลงนี้มีอยู่ 5 ไร่กว่าค่ะ
ครับอืม
และอีกแปลงหนึ่งนู้นก็ 6 ไร่ค่ะ 2 แปลงค่ะ
อืม
ทำ2แปลง แปลงนี้จะเป็นข้าว
ครับ
เจ้า
อือฮึ
105 นะคะ ข้าวหอมมะลิ แล้วแปลงนู้นจะเป็นข้าวเหนียวกข6ค่ะ 2 แปลงค่ะ
อืม ครับพี่วันนี่คือใช้เคมีบ้างไหมครับ
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้เลยนะ
ไม่ใช้เลย
อืม
ถ้าวัชพืชขึ้น หญ้าขึ้น เราก็ใช้แรงงานคนถอน
อืม
อย่างเดียวเลยค่ะ
ถอนอย่างเดียวเลย
ถอนอย่างเดียวเลยค่ะ
นะฮะทำไมถึงไม่ใช้เคมีเลย
คือว่าเคมีมันทำให้ดินเราเสียนะคะ ดินด้าน
อืม อืม
เราก็เลยหันมาใช้ตัวนี้ได้สักประมาณ 3-4 4 ปี 5 ปีแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ดินเราก็ดีขึ้น เราก็เลยไม่อยากจะใช้แล้วที่สำคัญ เราไม่อยากจะใช้เคมี เราต้องการจะให้เป็นอินทรีย์ แล้วเพราะเรานำผลผลิตไปทำเป็นข้าวกล้องอินทรีย์ค่ะ
อื
เราเลยต้องทำอินทรีย์ให้ตลอดค่ะ
ม อืม ครับคือเป็นอินทรีย์แบบ 100% เลย
ค่ะ
ไม่ใช้แม้กระทั่งฉีดพ่นอะไรไม่ใช้เลยปุ๋ยก็ไม่ใช้เคมีเลย
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้เคมีเลย
อืม อืม
เพราะเราทำข้าวกล้องขายเองค่ะ
ครับคือทำขายเองด้วย
ค่ะ ทำขายเองเลยค่ะ
อ๋อครับคือ ที่เขารับประกันจำนำอะไรกันนี้คือเราไม่เกี่ยวข้องเลย
ไม่เกี่ยวข้องเขาเลยค่ะ จะไม่ขายให้เขา
อืม อืม
เราจะมีคนที่ทำร่วมกับเรานี่มาขายให้เราด้วย เพราะเฉพาะของเรามันก็ไม่พอ
ครับ คือเป็นเครือข่าย
ค่ะ ขาย
อืมรวมกลุ่มกัน
แล้วก็ให้เขาใช้ปุ๋ยของเรา
อืม
เขาก็บอกว่าเขาใช้ดีมาก
เหรอครับ
ค่ะ พอเข้าไปใช้เขาก็บอกว่าดีค่ะ
ครับ อืม
เพราะว่าถ้าเราใช้เคมีใช่ไหมคะ
ในกลุ่ม ครับ
ข้าวเราก็ไม่ได้คุณภาพอย่างที่เราคุยไว้ว่าเราใช้ อินทรีย์เราเลยไม่ใช้เลย
อืม ครับ
ใครที่ปลูกให้เราก็ต้องใช้ของเราหมดอินทรีย์ทุกแปลงต้องใช้อินทรีย์
อืม อืม ครับนะฮะแล้วทุกคนก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวของเราหมดเลย
ค่ะ
นะครับทุกคนก็ว่ายังไงบ้างเสียงตอบรับดีไหมฮะ
ค่ะ เสียงตอบรับดีมากค่ะ
อืม
เขาใช้มาตั้งแต่เราทำมาขายตั้งแต่เรานำมาขายเขาก็ใช้กับเรามาเรื่อยๆ
ครับ อืมอืม
ทุกปีไม่เคยเว้น
อืม ครับ
เขาก็ใช้มาตลอดเราก็ใช้มาตลอดเราไม่หยุดเขาก็ไม่หยุด <laughs>
อืม ครับผมคุณผู้ชมครับนี่คือการรวมกลุ่มนะครับของเกษตรกรนะครับที่บอกว่าสนใจในเรื่องของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์แล้วก็มีแนวคิดที่ตรงกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆแล้ว ความคิดของเกษตรกรยุคใหม่ก็ว่าได้นะครับคือเราไม่จำเป็นที่ต้องพึ่งพาในส่วนของเคมีเลย
ค่ะ
ต้นทุนลดลงเยอะไหมฮะ
เยอะมากค่ะ
รายได้ขายได้แพงขึ้นกว่าเดิมไหม
ดีขึ้น
ดีขึ้น
จากที่เราซื้อของเขาเราก็ซื้อแพงอยู่แล้วเขาก็ต้อง
ครับ
ทำให้เราอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม ครับ
อย่างท้องตลาดซื้อต่ำเราก็ต้องให้สูงเพราะเขาทำอินทรีย์ให้เรา
อืมอืม
ผลผลิตเขาก็ดีเขาก็ได้เยอะ
ครับผม
ค่ะ
คือหนึ่งคือเกษตรกรมีสุขภาพที่ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับผู้บริโภคที่ซื้อของเราไป
ซื้อของเราไป
ก็มีสุขภาพที่ดีเช่นเดียวกัน
ค่ะค่ะ
นะครับวันนี้ฮะก็ครบประมาณ120วันเลยแหละนะฮะจะทำการเกี่ยวกันแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวก็มีสมาชิกก็มาเกี่ยวกันนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวไปดูก็แล้วกันในส่วนของผลผลิตนะครับว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080-550-4888